สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักกับรองแคนนะคะ แล้วก็เพื่อนของจัดนะ ซึ่งอันเนี้ยก็เล่นเกมด้วยกัน เล่น จี ที เอ ด้วยกัน แล้วก็ทีนี้ก็เลยชวนมาเล่น Freefire นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนของเราเล่น Freefire กัน เขาบอกว่าค่อนข้างจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็รอตามเข้าไปดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสองล้าน sub จะพาทัวร์บ้านจ้า
ดูดิเขายังไม่ลงเครื่องเลยอ่ะ
โอ๊ยทำไมทำไมนี่ขี่แค่สกายวิงงง
มีลามกลางลมละ มันคืออะไรอ่ะเพื่อน
มันคือสกายวิงไง มันคือแบบขี่จรวด
ไปข้างบนข้างบน
เฮ้ยมีคนมีคนยิงกันก่อนเลยนะ
ตายแล้วครับ
เฮ้ย โดนหัวไปร้อยหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนอะครับ
อ่ะ มาร์คโมโฟ
โอเค
การวิ่งน้องวิ่ง
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บปืน เก็บปืนวิ่ง เก็บปืนวิ่งน้อง เก็บปืนวิ่งแบบพี่เออ แล้วก็ปล่อยเออ
อ่าโอเค
เนี่ยวิ่งไวขึ้น ไวขึ้นไหม
เจอมันเอามันเลยเอามันเลยซามูใช่ใช่
เฮ้ยโดน
ช่วยซามูดิ
สวย
ลาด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 นี่ลาด
เฮ้ย ไอ้ไข่หวานนี่ไข่หวานเพื่อนไอ้ไข่หวานมันบังอาจว่ามันชื่อไข่เหมือนเองอะ
ใคร
ไอ้ตัวเมื่อกี้ไง
ที่ตุยเนี่ยเหรอ
อืมนี่มันตุยอะ
ใช่
มันมันย่องไงอ่ะเอ๊ะ
เออ <laughs>
เจเจชื่อเหมือนกันไม่ชอบด้วยดิ
ใครใครเอ็มนี่ของดีตรงนี้เอตรงนี้เอนี้
เฮ้ยอันนี้มันระเบิดเคยอยู่เคยอยู่
นี่นี่นี่ ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิดนี่นี่เองมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
อ่า
โอ้โห
นี่ไง <laughs> อ่าไม่เนียนนะซามู
อ่าแกล้งเพื่อนเหรอเออแกล้งน้องเหรอ
อันอัน อันอันอันนี้รู้อยู่เคยเล่นพีบีอยู่มันระเบิดอ่ะเฮ้ยบาเลตไม่มีใครเล่นหรอ
ก็เล่นเลยเพื่อนเองแบบอนาคตมือสไนระดับโลกอ่ะ
นี่มันถอดไม่ใช่เหรอน่ะ
ไม่ดีกว่าเพื่อนเก็บไว้ให้คนอื่นเถอะแต่บ้านข้ามีงานระเบิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แถวโกดังเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมันเหมือนกล่อง airdrop ให้เรามาเก็บ
อ๋อกล้อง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 
เฮ้ยมีตัวมีตัว
เฮ้ยเอ็งเปิดเหรอ
โอ้ของดีว่ะ
มันได้อะไรอ่ะ
มันมีของอยู่ในนี้อ่ะเป็นพวกของแต่งไอวงไอวอลกระสุนยาอะไรพวกนี้
ใช่เหรอ ใช่เหรอเอ็ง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 อย่าเพิ่งเก็บเอ็งอย่าเพิ่งเก็บเชื่อดิ
เป็นกิฟต์
มันมันมีอาถรรพ์นะมีอาถรรพ์
เป็นกิฟต์
เก็บเลยเพื่อนมันไม่มีอะไรเลยในนั้นอ่ะกระจอก
ตัวเองเอาไปหมดแล้วนี่เฮ้ยเพื่อนมา
จ้ามีคนส่งเพชรเจ้าก็ระวังรถชนเพื่อน
เรามาช่วยกันเรามาช่วย
อุ้ยเอ้าตายมันยิงหัวเข้าหัวเม็ดนึงอะเมื่อกี้ยิงเข้าหัวเม็ดนึงอะจะตายอยู่แล้ว
เอ็งรอดเพื่อนเอ็งรอด
หลังหินหลังหิน
หลังหินหลังหินหลังหิน
ยิงเลยยิงเลย
เจ็บแล้ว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 ขาดนัดเดียวครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเชิญเอง
จัดไป
อ้าวตายอีกแล้ว
สวย
เมื่อกี้ยิงเข้าหัวแล้วนะไม่ตายได้ไง
ไม่เป็นไรเพื่อนข้ามาละเพื่อนเอ็งไม่พันยาละเพื่อน
ขับรถ แต่ไปเออ ไม่หิวคิวไปไหนโทษที
ชอบลั่นอ่ะ
ไปมีตัว
ในไอซีเขาอายุเยอะกว่านี้หมดเลยปะหรือว่ารุ่นเดียวกันหมดเลยวะ
เฮ้ย
โอ๊ยเพื่อนเพื่อนกูตายอีกแล้วเพื่อนกูตายอีกแล้วไม่เป็นไรน้อง
เฮียตกกอง เอาคิดว่าซามู
ไม่เป็นไร
แล้ว
โอ้โห
น้องเดี๋ยวพี่ชุบ
แม่งลากด้วย
คิดว่าซามูยืนอยู่ข้างๆกันเลยโอ้โหเก็บ airdrop เป็นเพื่อนกันเลย เอามันหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ชุบ
ล้างแค้นนี้ต้องล้างแค้น เว้ย เว้ยชุดเดียวจบ
ไปไปชุบไข่
สามศพด้วยสามศพด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะเตะแคนเดี๋ยวจะเตะแคน
ใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอ ห้ามซ้ำศพเหรอ
นี่ไม่ให้ซ้ำนี่ไม่ให้ซ้ำ
ใช่
อ๋อ นี่ว่าเห็นเล่นเล่น Valorant เนี่ยมันซ้ำศพกันก็เลยแบบ
อ๋อ
คิดว่าทำได้ไม่รู้เกมเหมือนกัน
อ้าว Valorant เขาให้ซ้ำได้หรอหรือว่ายังไงหรือว่าซ้ำก็โดนด่าเหมือนกันซ้ำดราม่าไหม
ไม่ ซ้ำได้ มันทักทายไงทักทายแบบว่าเก่งกว่าอะไรประมาณ
อ๋อ <laughs> ก็เหมือนกันน่ะ
เหรอ
เออมันก็เหมือนกันมันมันมีดราม่าอยู่ซ้ำทรงซ้ำศพอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันตายปุ๊บออกเกมปั๊บมันหากันไม่เจอแล้วไงน้องเอ็งเกิดมาน้องพี่
ได้แต่ไม่มีอะไรอีกแล้วเมื่อกี้กระเป๋าสอง
ย้ำศพเดิมเลยนะ ศพเดิมอะของเต็มเลย
มันมันมันดิ่งหัวลงไง อ๋อ
อืม
ได้ละ
ชิปปะชิปหรืออะไรนะ
มียาอยู่สองกล่อง
ของมีไหมเพื่อน
กระเป๋าเต็มเปล่า
ไม่มีอะไรเลยอะในตัว
เพื่อนเองยืนรอตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีของตกตรงนี้เป็นบอลลูน
เว้ย โดนเหรอ
นี่ตรงนี้เพื่อน
แป๊บนะ
โดดมา เร็วเพื่อน
อะ
โดดมา
นี่นี่ตรงฟ้าเนี่ยยืนตรงนี้เออยืนตรงฟ้าเนี่ย
ตรงตรงเนี้ย ขยับอีกนิดนึง
นี่นี่นี่
ไหน
อีกนิดขยับขยับอีกนิดนึง
เนี่ย
ไหนอะ ไหนไม่เห็นมีสีฟ้าเลย
นั่นแหละรอรอนั่นแหละรอรอก่อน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 มันกำลังมา
ตรงนั้นแหละ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อืมได้ ได้ ได้ล่องมีของ ล่องมีของ
มีมีเหรียญไหมเหรียญหมดเลยเหรอมีเหรียญเปล่ามีเหรียญจุ๊บน้องไหม
ล่องมีของ อืม
มาจุ๊บน้องหน่อย
ไม่เห็นแท้จากเงาล่องมีของตกมาทับหัว มันคืออะไรอะสีฟ้าไหนมองไม่เห็นเลย
เมื่อกี้ไง มันเป็น
แล้วมัน
ของเสกของเสก
มัน ใช่เหรอ
ใช่ไหม
เองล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 งตรงรูปกล่องที่เดิมอ่ะมันจะได้ของเดิม
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีแล้ว
ไม่มันไม่มีแล้วมันลงแค่รอบเดียวอันนั้นอ่ะอันนี้อันนี้รอบนี้จริง
มันไม่มีแล้ว
โอเคได้
จะเลิกเลย เพื่อนเพื่อนเอ็งเดินขึ้นไปข้างบนนั่นดิข้างบนนั่นน่าจะมีคนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นตัวถ่วง ไม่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 เอ้ยเจอแล้ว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 
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายโรงพยาบาลรถมาหลังรถมาหลัง
เอามันเอามันมันสมู
เจ็บมากดาว
อ่าฮ่าตายฮ่าหมดแม็กหมดแม็ก
ตรงโรงพยาบาลมีคนนะโรงพยาบาลอ่ะโรงพยาบาลเขาบน
<laughs> อ่าฮะโอเค
อุ้ยอะไรอะระเบิดนี่เหยียบได้ปะ
เหยียบได้นะเหยียบได้เหยียบได้เลือด
ลองได้เลือด
บ้านแอลมั้ง
เอาทำไมผมไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้ผมยิงมันตาย
เห็นยัง
เฮ้ยต้นไม้ซ้าย
สู้สู้
โอ้กระทะหมดเลย
ตัวนั้นน็อกนะ มันมีอีกตัวที่วิ่งลงแล้วอ่ะตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมได้ยินเสียงตรงนี้ ตรงนี้มีตรงนี้มี
เพื่อนเอ็งไม่ยิงกับเพื่อน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยซามูจะโดนแล้วเพื่อน
อ่ะ อันนู้นนึงกำลังขี่รถไป
เจ็บมาก หมดหมดหมด
โอเคโอเคโอเค อ้าว
มันฉุบเพื่อนซามูบน
มันขับรถไงอะ
อ่าเอา
ล้อโคตรใหญ่อ่ะล้อไม่แตกเหรอ
ต้องปรับปุ่มก่อน
เอากุญแจเสียบก่อนเพื่อน
น็อกอีกหนึ่งครับ
เว้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอให้ขอให้เฉิดบ้างเลยยังไม่มีคน
เหลืออีกตัวหนึ่งนะเหลืออีกตัวหนึ่งหลังไอ้วอ
เดี๋ยวเฉิดเองเดี๋ยวเฉิดเอง
จัดจัดดีจัดดีมันไม่ออกวงอ่ะ
อันนึง
เพื่อนแล้วมัน
เจ็บมาก
เอ้ย
จะตายแล้วมันจะโดนหมอกตายแล้ว
รถรถขับขึ้นไม่ไหว
เอ็งขับรถไหนมา
ไม่รู้คันโคตรใหญ่เลย
ไหนเอ็งลองขับขึ้นมาดิ
เอาไอ้จกปูนแน่ได้อยู่
<laughs>
มันขับไม่ขึ้นน่ะ
เอ็งขับบิ๊กฟูจกปูนเพื่อน
แต่ดูบีบแต่ดู
เหินดิเอ็งเหินดิเอ็งเหินดิ
เอ้ยไปดิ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 พาไปเชิดหน่อย
อันนี้ซ้อมลากเอ๋อเลยป่ะซ้อมลากเอ๋อเลยป่ะ
เออเออ
เออใช่ใช่ใช่เหมือน
มามา
feel feel แบบลากเอ๋ออะ
ไปกันมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไป
อันนี้แบบลายเขาลายเขา แต่รถมันช้ามันเร็วๆไงอะ อย่างนี้เนี่ยเหินตามลุงไข่นี่รอดูนะ อ๋อ อุ้ยจะตาย มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะมันไม่มันขับไม่ไหวว่ะลงเถอะ
อ่ะลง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 ก็ลงน้องเออ
อยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อน
อันนี้เอ็งเฉิดเลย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 
เอ็งยิงเลยเอ็งยิงเลย
นี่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 เห็นไหมแค่แค่นี้
มันยิงเพื่อนไม่ได้เพื่อน
หรอ
เอ็งเอ็งอ่ะ
อุ้ย
เอ็งยิงดิยิงอีกดิเอ็งยิงอีกดิอ่ะเอ็งยิงข้าเอ็งยิงข้าอีกรอบข้าตายเลยเนี่ยเร็ว
ตาย ไม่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  ไม่ยิงไม่ยิงข้าจะตายมาก่อนนั่น <laughs> เฮ้ยหกมันมีอะไรอ่ะโดน เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
กดเปิดกดใช้ดิกดใช้ดิ
ก็ใช้แล้วไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนไงนั่นน่ะเห็นป่ะเหลืองๆอ่ะในมินิแมปเพื่อนเอ็งต้อง
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
เอ็งต้องหัดกดชิปกดชิปแล้วก็ปล่อยอย่ากดค้าง
ไม่เห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยนี่อยู่บนเขา
อุ้ยนู่นนู่นนู่น
นี่นี่
เขาเขาเขาแ
บนเขาเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเองเดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
ทงแทงแทง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้อ่ะนี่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 
เดี๋ยวได้แล้วแล้ว
เอาเลยเพื่อนเร็วเอ็งจะตายห่าแล้วเพื่อน
เอ้า ไม่ซ้อม หรือว่าไม่มียาเฉยๆเนี่ยเอามันซามูเก็บเลยดีกว่าเพื่อนเองเก็บเลยถ้าว่าไม่น่าจะไหว
ยิงเลยเพื่อนยิงเลย
หาไม่เจอแล้วอ่ะ
เจาะเจาะเลยเพื่อนเจาะเลย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวดูดูเนี่ยเดี๋ยว
มันปาระเบิดใส่มูแล้วเพื่อน
เอ้ยเหี้ยระเบิด
ถ้ามีแต่สไนเดี๋ยวเขาไม่มีปืนอื่นอะเดี๋ยว
เออสไนเจาะไอวอลไปเลยเพื่อน
อ๋อ ไอ้ปืนนี่ไง เดี๋ยวเจง
มามามารออยู่
ปืนวิบบุ้มมาอยู่มีปืนวิบบุ้มอยู่
รออยู่รออยู่มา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 
เออวิดบุ้มวิดบุ้มเข้ามาขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป
ไปแล้วหนึ่งเมตร
เย้
นี่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงที่บอกเนี่ยตรงตรงนี้อยู่เลย
เกือบตกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเพื่อน
ไปแล้วสองเมตรแค่นั้น
มันลงไปแล้วมันลงไปเอ้ย
อ้าว
ที่ไหนวะ
ตรงนี้ต้อง
นี่ไงเนี่ยเพื่อนเอามันเพื่อน
นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กระสุนหมด เอาเลยก่อนที่เราจะแพ้เราต้องได้ที่หนึ่ง เก็บก่อนแรกมีปืนกลอยู่นะเก็บไปเก็บมาเหลือเหลือสไน ไปเอามาจากไหนไม่รู้